ชาย
เฮ้ย เอา
อยู่กับขุนศึกส.เดชพันธ์นะครับรวมไปถึงพี่เชษฐ์หัวหน้าค่ายมวยนะครับ
ครับผมครับเสียหนุ่ยกับเสียเอก
<laughs> สัมภาษณ์นักมวยก่อนแล้วกันขุนศึกส.เดชพันธ์
ครับ
นะครับเห็นบอกว่าโอ้โหเรากำลังฮอตทางภาคใต้เลยจริงไหม
ก็จริง
จริงยังไงฟอร์มหลังเป็นไงบ้างครับ
ก็ห้าไปหลังก็ น็อกก็สี่ครับ แพ้หนึ่ง
โอ้น็อกสี่ไฟต์เลยเหรอเราเป็นมวยสไตล์ไหนฮะ
ก็ ต่อยหมัดเจาะยางครับ
เจาะยางขว้างกระจกไม่บู๊นี่
ใช่ครับ ใช่
ก่อนหน้านี้เราใช้ขุนศึกค่ายอะไรมาก่อน
สุรศรีครับมาก่อน
อ๋อแล้วก็มาเป็นขุนศึกส.เดชพันธ์
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างได้มาชกในรอบปูนเสือครั้งนี้
ดีใจครับไม่เคยได้มาชกมา
ตื่นเต้นไหมถามจริงเราไม่ค่อยมาต่อยกรุงเทพเลยนะแล้วอยู่ดีๆเนี่ย
ก็ ตื่นเต้น
มาต่อย แบบมวยรอบที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศแบบนี้รู้สึกยังไงตื่นเต้นขนาดไหน
ก็ตื่นเต้นครับได้ เจอพวกเก่งๆ
เหรอ
ครับ
คือเราเห็นเขาต่อยอยู่ไหมไอ้คู่ชกเราอะเหนือธรณีอะ เขา
เคยเห็นครับเคยเห็นดูอยู่
เคยเห็นตลอดเลยใช่ไหม
ครับ
เออแล้วรู้สึกไงแล้วจับฉลากปุ๊บได้เจอคนนี้เลย
ก็ ผมไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแต่แค่ตื่นเต้นประมาณ
ก็ ครับ
แต่ในข่าวก็เขียนว่าเขาก็เป็นเต็ง
นี้
ใช่ครับ
อืม
ในกลุ่มนี้นะแต่ไม่กลัว
อืม
ไม่กลัว
เคยเห็นเขาชกที่ไหนด้วย
ทีวีแหละใช่ไหม
ที่ช่องเจ็ดอะไรแบบ
อ๋อเออว่ะ
ดูว่าก็มีรูชนะที่เราก็มั่นใจลึกๆของเรา
ใช่ครับ
เออแล้วตอนแรกอะจับฉลากใช่ไหมจากเนี่ย ปุ๊บเข้ามาเป็นตัวจริง แล้วจับอีกทีได้เจอตัวนี้เลย ของแข็งเลยเออ เขาบอกว่าเราเป็นม้ามืดเนี่ยเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ ไม่เท่าไหร่ครับก็ ดีที่ว่าได้เป็นมาหมื่นครับ
อ๋ออ่าแล้วมาอยู่ค่ายพี่เชษฐ์นานยังครับส.เดชพันธ์
ก็เดือนแล้ว
เดือนหนึ่งแล้วเหรอก็ซ้อมมาตลอดใช่ไหม
เดือนกว่าแล้ว ครับซ้อม
อืม เราอยู่สาย A
ถ่ายรูป
เราอยู่สาย A มีเหนือธรณีเพชรตาปีสีเพชร
ใช่ครับ
เราเคยเห็นเขาชกทั้งสามคนเลยไหม
เพชรตาปีเคยเห็นชกครับแล้วก็ ไอ้สีเพชรไม่เคยเห็น
สีเพชร อืม
ไม่ได้ดู
เหรอเราคิดว่าสามคนเนี่ยใครคิดว่าเขาเก่งที่สุด
โอ้ ผมว่าสีเพชรเนี่ย
เอาไม่เคยเห็นเขาเหรอ
ไม่เคยเห็น
แต่คิดว่าเขาเก่งเหรอ
แต่ วงใน
ดูจากอะไรรูปร่างโงเห้ง
ใช่ครับ ใช่ครับวงใน
เหรอ
หน้าตา
อืม
รูปร่าง
จำชื่อได้ทั้ง3คนไหมที่รอบเราจำได้ทั้ง3คน
อ่ะ
จำได้ครับ
ถูกไหม ถ้าให้เลือกอันดับ1 2 3อยากเจอใครก่อนคือต้องเจออ่ะไม่ได้บอกว่าหนีใครนะถ้าให้เราเลือกเองในมุมเราเนี่ยอยากเจอใครคนแรก
อืม
แล้ว
เจนเหนือธรณีดีกว่า
ถามว่า
อ่ะจริงเหรอคนที่สองที่อยากเจอ
ครับ อ่า เพชรตาปีครับ
คนที่สามสีเพชร
ก็ได้เจอหมดแหละ เออแล้วน้ำหนักตัวเราเป็นไงอ่ะ112 ปอนด์เนี่ยมันจะทำได้นานไหมอ่ะมันจะทำได้ไหมเพราะว่ามันต้องต่อยนานนะ
ผมทำได้ครับต่อย
ไปปล่อยกิโลครับ
54ครับ
ลดต้องลดประมาณกี่โล112
3 โล 3โล
112 ลดประมาณ 3โล
3 โลโอเคนะ
อย่าเพิ่ง12นี่เต็มเวทนะครับ
ก็
ก็ 3โล
เต็มแล้วแหละนะ
ก็ประมาณ
เต็มใช่ไหม
อืม
แน่นใช่ไหม
เกือบเต็ม
พิกัดนี้แต่ว่าเดี๋ยวรอบรองรอบชิงเขาอาจจะขยงขยับให้ก็แล้วแต่ทางผู้จัดเนาะ
อืมอืม ขยับขยับ ไป 115
ครับ
114 115ประมาณนี้แต่ว่าไม่ได้กลัวเลยเจอเหนือธรณีตัวตรงตัวเต็งนี่ไม่สนใจเลย
ไม่ครับ
พร้อมบู๊แหลก
เคยชกกรุงเทพไหมครับ
เคยครับ ร้อยตั้งแต่100 ปอนด์
ตั้งแต่100 ปอนด์
อ๋อโอ้ยนานแล้ว
ครับ
ที่
ลาดเนิน
ที่ราชดำเนินครับ
ราชดำเนิน กับใครครับแพ้ชนะครับ
ชกกับก้องนภาก้องนภาติดก้องนภาไปกัน
อืม
แพ้
เออเมื่อกี้พี่ถามไว้ที่ตอนเราต่อยภูธรเราต่อยมวยระดับไหนมา
ต่อยพวก100,000เจ้านาราอะไรมาเนี่ย
100,000ค่ายอะไรครับ
บอเสนคีรีครับ
เจ้านารารัตนพานุ
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่คือก็ดังๆภาคใต้ไหม
แล้วดังภาคใต้อยู่
ใช่ครับ
เคยเป็นแชมป์ภาคใต้ชมรมอะไรบ้างไหมหรือว่า
ใช้ได้เลย
ก็เป็นแชมป์สันติสุขชายแดนใต้2เส้นแล้วก็แชมป์
สันติสุขนี่กี่โลครับ
ห้าจังหวัด ต่อย45 โลแล้วก็112ครับ
อืม
อืม เมื่อกี้ว่าถามอะไรเลย
กี่ร้อยไฟต์แล้วภาคใต้เป็น
อ่าสถิติ
กระดูกมวยเอาจริงๆเลยนะ
60อ่ะ
60 กว่า
60 กว่า
ไม่ถึงร้อยนะ
ไม่ถึง
เยอะไหม
ก็ถือว่าเยอะระดับหนึ่ง
อายุเท่าไหร่อะ
ระดับ
17ครับ
17
17จากจังหวัด
สงขลา
สงขลาเห็นบอกเราเป็นคนอีสานนี่
ใช่ครับ
เป็นคนที่ไหนฮะ
คนหนองบัว
หนองบัวลำพูแต่พ่อแม่ไปทำงานที่ใต้
ใช่ครับ
ก็เลยไปตามพ่อแม่
พ่อคนจังหวัดอะไรครับ
หนองบัว
พ่อหนองบัวแม่
แม่
แม่สุรินทร์
อืมนี่อีสาน100%
สุรินทร์ แต่ว่าแล้วเราเกิดที่ไหนครับ
เกิดกรุงเทพครับ
เกิดกรุงเทพ
อ่า
แล้วไปอยู่ที่สงขลากี่ปีครับ
ตาย
13-14 ปีแล้ว
แสดงว่าต้องพูดภาษาอีสานได้พูดภาษาใต้ได้
13-14ปี
ได้นิดนึงครับ
อ๋อในนิดหนึ่งอ่าอ่าอ่า อ่ะ เดี๋ยวถามพี่เชษต่อครับ
ครับ
ไม่ใช่สายเลือดใต้แท้ๆนี่พี่แล้วไปได้ดาวรุ่งคนนี้มาจากไหนถึงได้เอามา
พี่เชษฮะ เออที่มาที่มาที่มา
เข้าประกวดในมวยรอบปูนเสือ
คือถ้าเกิดว่าในส่วนของการจัดมวยที่ภาคใต้นะครับของสนามมวยนานาชาติหาดใหญ่ ที่ผมลงไปจัดประจำอยู่แล้วนะครับทั้งรายการเล็กรายการใหญ่นะครับเรา จัดตรงจุดนี้เนี่ยก็โดยวัตถุประสงค์หลักเนี่ยก็คือก็เฟ้นหาช้างเผือกเฟ้นหาดาวรุ่งนะครับที่จะ
อืม
ขึ้นมาต่อยกรุงเทพนะครับพวกนี้ครับดังนั้นผมก็พอ112ปอนด์ ในส่วนของมวยปูนเสือเนี่ยอันดับแรกที่ผมตั้งไว้เลยนะครับ ก็ขุนศึกนะครับที่มองว่าเป็นมวยที่หนึ่งเรื่องของปอดใหญ่ปลายแรงเพราะเราได้ ดูการชกมาตลอดนะครับเพราะเราจัดอยู่ตลอดนะครับในเรื่องของหัวจิตหัวใจ ในเรื่องของความไม่ย่อท้อในเรื่องของ มีวินัยในเรื่องของ ความตั้งใจพวกนี้ทั้งหลายแหล่และมองไปถึงในเรื่องของ ทางพี่แว่นหัวหน้าค่าย และก็ในส่วนของ ความทะเยอทะยานของเด็กนะครับตรงนี้คือเราคิดว่าเราคัดสรรมานะครับนั้น